สบายดีทุกคี
สบายด
นมื้อนี้แกมบุ๋มจะพาทุกคนมา ก็คือมาเฮ็ดเมนูปิ้งเป็ดเลือดแปลงซึ่งเป็นเมนูหลักของอ่าสาวๆเขาเนาะแล้วก็มื้อนี้พิเศษมีก็คือสาวซึ่งอย่าง
ตาดำ
สาวตาดำเนาะมาจาก
หลวงพระบาง
หลวงพระบางซึ่งมื้อนี้เพิ่น
สาวลาวสาวหลวงพระบาง
อ่ามื้อนี้เพิ่นจะมาโชว์ฝีมือการเฮ็ดเลือดแปลงเพราะว่าแกมบุ๋มก็เฮ็ดเป็ดน้อยหนึงเนาะแต่ว่าบ่น่าจะบ่เป็นกินแต่ก็เลยให้เพิ่นโชว์แต่ว่า อันนี้ขั้นตอนเพิ่นไปซื้อเป็ดแล้วเนาะขั้นตอนซื้อเป็ดมาแล้วก็เพิ่นสิซอยอันนี้เพิ่นตัดเป็นตอนเฮาสิปิ้งเนาะ
แม่เฮ็ดเลือดแปลงแล้วก็ปิ้งแล้วก็แกงหน่อยหนึ่ง
ปิ้ง เฮ็ดเลือดแปลง เฮ็ดแกงสามเมนูเดี๋ยวเราจะให้เบิ่ง
สามเมนูเลย
ว่าบ่มีขาตั้งกล้องอันนี้ก็อยู่สองคนเฮ็ดกิน ทุกคนเบิ่ง อ่าที่โท
ปิ้งเป็ดเลือดแปลง
เดี๋ยวเราจะให้สาวตาดำอธิบายว่าขั้นตอนในการเฮ็ดเลือดแปลงมีหยังแด่เนาะโอเคขั้นตอนทำอิฐเราจะเฮ็ดอะไร
เลือดแปลงก่อน
เราจะซอยเนาะ
อ่าแล้วเจ้าเนื้อก็มาเอื้อบเป็ดตัวเอื้อบเป็ดไว้ปิ้งเนาะนี่
อืม แป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเนาะทุกคน
ห้าโมงแลง
เริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวแกบุมจะมา
แม่อากาศเริ่มหนาวแล้ว
เดี๋ยวแกบุมจะมาตอบทุกคนว่าเป็นอย่างแกบุมคือบ่ได้เฮ็ดคลิปลงไปหลายมื้อเนาะเพราะว่ามันก็บางทีมันก็ขาดภารกิจหลายอย่าง นี่ป้าเป็ดสด อันนี้จากโลกอะ
สามโล
สามโลทุกคน มึงอันนี้ก็ซีนมันเนาะจุกๆเลยนี่นี่
อันนี้คือตอนซอยซอยซีนใส่เลือดแปลง
เราต้องใส่สิ้นหลายๆหน่อยจังแซ่บฝีมือสาวตาดำนี่เออสาวหลวงพระบาง
ซอย ซอยซีนใส่เลือดแปลงเห็ดเลือดแปลง
อันนี้ก็ขั้นตอนการซอยเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนในการคั่วเลยเนาะจากน้อยเนาะ
อ่า
นะอะ โสดบ่สมมติเอฟ
สูตร
ซี ถาม
สูตรจีบได้
แหมโสดจีบได้เด้อ เอฟ ซี ฝั่งไทย อย่าเฝ้าญาติกันเด้อ นี่นี่นี่
โสดจริงๆ โสดสนิท
โสดสนิทไม่มีที่ปิด <laughs> เปิดตลอด
เปิดตลอด
อ่า
แถมแต่งกินเป็นได้ ความสามารถพิเศษ
นี่ ความสามารถพิเศษเพิ่นทั้งงามและก็แต่งกินเป็นเนาะทุกคนมื้อนี้ก็สิมาซิมฝีมือเพิ่นครั้งแรกเพราะว่าก็รู้จักกันโดนแล้วแต่ว่าก็เลยนัดกันว่าเออเฮาลองเฮ็ดกินเอาบ่เพราะปกติซื้อกินเนาะ
ปกติไปกินอยู่ห้าง
ซื้อกินมันก็บ่บ่ปานใดมันบ่แซ่บนะมันบ่ได้
มันบ่สะใจนะคือเราเฮ็ดกินนี่นะ
เออก็ยังว่าตอนก็น้อยเนาะก็เข้าใจเศรษฐกิจมัน
เอาเฮ็ดกินนะมันจะแซ่บแล้วก็สะอาดปลอดภัยแบบจุกๆไปเลย
แม่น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 บ่
ใครอยากได้สูตรเตรียมคอมเมนต์มาเด้อจะบอกสูตรให้อยู่ใต้คอมเมนต์เด้อ
ก็แซ่บ อืม แต่ส่วนหลายฝั่งไทยเขาบ่ค่อยกินแม่นบ่
แม่น
เนาะ
ซอยจุก็กิน
เออส่วนหลายส่วนหลายทางเอ่อ ฝั่งไทยเพิ่นกินซอยจุเนาะแต่ว่าฝั่งลาวก็กินอยู่แต่ว่าหลักๆก็คือปิ้งเป็ดเลือดแปลงนี่แหละทุกคน อืม ซอยซีนซีนก็สดแห้ง นะตอนนี้แกมบุ๋มก็จะทำการ ปรุงเครื่องเนาะเขาจะปิ้งเขาต้องได้ปรุงเครื่องซึ่งว่าจะมีหัวสีไข่ทุกคนแล้วก็มีหอมบัวกระเทียมเจียว มีอย่างอีก เครื่องห้าพันอะไรเนี่ย
กระเทียม
เป็นมะเร็งอันนี้ก็ห้าพัน กระเทียมแล้วปอกกระเทียมก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หั่นแก้มบุ๋มกับละกะสาวตาดำเนาะเข้าประกวด ฝากทุกคนเชียร์ให้กำลังใจได้เด้อซึ่งว่าประกวดนางสาวชนเผ่าเนาะเป็นชนเผ่ากะมุก็เลยว่าเข้าประกวด
ไปกดไลค์กดแชร์อยู่
แล้วก็
Facebook
แมน
เดี๋ยวจะเอาขึ้นอัน
ก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิป ประมาณวันที่สาวปลายเนาะค่ะก็จะเริ่มมีการแข่งขันทุกคน ฝากเชียร์เราสองคนเด้อ
กดไลค์กดแชร์และโหวตให้เราเด้อ
แมนเขาเป็นหมายเลข หนึ่งหนึ่งเนาะเธอหมายเลขอะไร
อืม ศูนย์ห้าเอ็มเคศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเลย เอ็ม เค
เอ็ม เค ศูนย์ห้าเดี๋ยวสิขึ้นอ่าพิกัด เออช่องทางติดต่อเนาะ Facebook หรือว่า TikTok
เดี๋ยวสิขึ้นให้แต่ใจน้อยละ
แล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และโหวตให้กำลังใจพวกเราสองคนเด้อ
จะแต่ง เพราะว่าก็จะได้เฮ็ดคลิปนำกันเรื่อยๆทุกคน
ถ้าอยาก
ปกกระเทียม
ถ้าติดตามเราอยากเช็คคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆว่าไปใส่แด
จะอัปเดตถ้า เอฟ ซี อยากให้ไป ใส่ละคอมเมนต์มาเด้อแต่ว่าบางทีจังน้อยเขาก็มีแผนไปเล่นไทยเนาะ
แม่นมีแผนไปลิ้นไทย
เพราะว่าก็ เพราะว่าก็ไปดุๆอยู่แต่ว่าช่วงนี้หันมันคาก็เลยบ่ได้ไป มีแผนว่าสิพากันไปอยู่ทุกคน หาแผน
เดี๋ยวเราไปเที่ยวใส่เดี๋ยวเราสิมาอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน
อัปเดต
เดี๋ยวสิอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนำกันว่า
อืม
เราสิไปเที่ยวไสแน่เราสิได้ไปไสแน่กิจกรรมมีหยังแน่
ไม่หลายแนว เริ่มหนาวแล้วได้นี่นะ แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งคุณหนาวบ่หรือว่ายังร้อนอยู่ ใส่กระเทียม หลายๆรส มันจะนัว ใส่ มันบ่มีขาตั้งกล้อง เดี๋ยว
เอฟ ซี ผู้ใดใจดีเจี๊ยบบริจาคแต่ค่าตังกองเลย ค่าตังกองมีบักหลายแล้วลืมเอามา
ขอขอส่วนความส่วนบุญอนุโมทนา
บริจาคค่าตังกองให้เด้อ
แสดงว่า
มีค่าตังกอง
จะตั้งกล้องบ่เนี่ย ป้าซีนจุกๆเลยทุกคน กินมื้อนี้อิ่มฮอดมื้ออื่น เออตำแล้วแล้วสิไปดังไฟก่อน อืม
พอบ่เนาะ
อืม
อันนี้ใส่แกงก็ได้
นั่นแหละ
ไม่สิปิ้ง
แล้วก็ตอนแกง เดี๋ยวสิค้างหม้อไว้ก่อน เดี๋ยวสิไปดังไฟ
มีดเอามีดอันนี้ได้ป่ะ
เอออันนี้อันนี้มันใส่ ตับมันนะตับมันแกงนะ
ตับมันจะอันนั้นหรอ
สวยละ
เออ
ตับมันเฮ็ดอันนั้นบ่แซ่บติตับมันแกง
จะท้องตาเกินไป
กระเทียม นี่ อันนี้เราเฮ็ดหยัง
คั่วซีนใส่เลือดแปลง
ข้าวคั่วก่อนเนาะ
ต้องคั่วตัวนี้เนาะ
ป้าน้ำมันทุกคน
เป็ดนี่มันแห้งเลย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บมันแห้ง
ตุ้ยเป็ด
คั่วให้มันสุกก่อนเนาะอันนี้อันนี้ก็คือนี่เด้ทุกคนสูตรเด็ดของเฮา เลือด ในเครื่องปรุง แกบุมหากระดังไฟแล้วเนาะแล้วก็จี แล้วแล้วแล้วก็จี
แล้วก็จะไปเอือบไปตำเครื่องแล้วก็ไปเอือบเป็ดแล้วก็เกียมไปปิ้งอันนี้คือคือเกียมคั่วไว้เพื่อจะไปเฮ็ดเลือดแปลง
อืม แมน แล้วน้ำมันเฮ็ดแกงเลยเนาะ
อ่า
อ่าเลิศ คั่วแล้วทุกคน อันนี้เนาะทุกคนฮอดเครื่องกลางแล้วฮอดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งว่าอันนี้ก็คั่วแล้วแล้วเนาะสุกแล้วบ่ปะให้มันแห้งเนาะ
แม่ มันปลาให้มันเย็น
แล้วอันนี้ก็เอือบแล้วทุกคนซีนที่ว่าเราจะปิ้ง นี่
อันนี้ก็คือเกียมเครื่องจะเฮ็ดเลือดแปลง
เบิ่งดู เอามาโซ่ดู มันแซ่บๆขนาด ป้าโถเนื้อจุกๆเลยเนาะ
นี่ไงนี่ไง อันนี้มัน อันนี้มันเกียมเห็ดเลือดแปลงจากนั้นเราก็เอาเลือดใส่
เขาคนแบบนี้เลยว่ะ
อ่า
เออ
แล้วก็เอาเลือดใส่
บ้านบ้านแกบุ่มบ่ได้คนแบบนี้เลยโหยก่อน เนาะต่างบ้านแล้วเฮ็ดแตกต่างกัน
อันนี้สูตร
แซ่บ
สูตรพิเศษ
สุดสาวหลวงพระบาง
สูตรพิเศษ
เนอะอันนี้เอ่อ ขั้นตอน
น้อย
ขั้นตอนสาวหลวงพระบางแตกแตกต่างขนาดทุกคนมองไหมเราเอาอันเลือดโหยก่อนทุกคน เอ๊ แบบนี้เนาะ หากระหู้ บัดเฮาแล้วผสมน้ำตีให้มันเข้ากันก่อนทุกคนแล้วจึงทอกใส่ สูตรมาดามแพมเด้อ
มาดามแพม
หลายผลบ่เลือด
ไม่ได้ ห้าสี่ ห้าสองพัน
ผสมน้ำวะ ถอกเขาเลยปะ อืมสูตรเพิ่น อันอันนี้ได้สูตรมาแต่ใส่
เฮ็ดกินมาสาวปลายปีแล้วเนี่ย
<laughs> สูตรเองดิสูตรส่วนตัวตี
สูตรส่วนตัว
เขาต้องนับนะใด น้ำน้ำสองวะน้ำหนึ่งเลือดหนึ่งน้ำสองวะ ชำนาญขนาด
ไปถามโอจิลืม
<laughs> แล้วมันนั้นเขาปาดจากนาทีก็มันจะสิเป็น อย่า จะลืม <laughs> ตั้งสมาธิอยู่
ตั้งจิตตั้งใจ
เขาปาดจากนาทีก็
เอ้ยจักมามันก็กลาง
เออ
หมดนาทีมันก็กลางเลย
เขาคนจังสิเนาะตายหากระหูทุกคนเบิ่งไหม สูตรสาวหลวงพระบางเด้อนี่เด้อ อื
อืม
ม
ก็แข็งแล้ว
อีกประมาณห้านาทีเนาะสามนาทีห้านาทีนี่แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่ามันสิเป็นบอ
ประมาณสองนาทีมันก็กลางแล้ว
เด เนาะ สองนาทีเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่ามันสิเป็นบอเฮามาเบิ่งแกงมันก่อน นี่อันนี้แกงของเขาคน อู้แกงก็คือหอม หอมช่วยๆโอ้ยโอ้ยหมดตก แกงเนาะ นี่ก็จะเห็นเลือดแปลง นี่เครื่องเคียงใกล้สิแล้วละ อันนี้เดี๋ยวสิเอาไปปิ้งก่อนทุกคน เป็นยัง
มาจอบเบิ่งผู้สาวปิ้ง
<laughs> อันนี้มาซาวกันหมู่เนาะให้เบิ่งปิ้งเบิ่งป้ามันคือไหม้บดผู้สาว แล้วใดนี่นะ เอออันนี้ปิ้งอยู่ต่อหน้าห้องด้วยทุกคนอันนี้ต่อหน้าห้องเพิ่นผม เมียนสุกเดิม
ไม่เลยมันดีที่สุดมะเร็งทำหาโอ้
โอ้
มะเร็งทำหา
เป็นแล้ววะ มาพัดลมก่อนมันมันมันดูดมันดูดควันออกมาเป็นละ
ยังยังยังกำลัง นี่เห็นบ่กำลังเป็นเยลลี่
เออเนี่ย
กำลังเป็นเยลลี่ รอสักครู่ค่ะกำลังอ่านข้อมูล <laughs> เช็ดตู้เย็นบ่
เออพอบ่
ดูล่ำไหม ล่ำอ่ะ ไม่ล่ำไหม
หนึ่งสองสาม งำงำไงงำไง หิวข้าวได้หันนะ นี่ทุกคนเออใหม่หน่อยหนึ่ง
เออไม่แน่น
เออ มันอันนั้นโพดเนาะ มันต่ำโพด เอาพัดลมปัดมัน
กำลังน่าแซ่บ นี่เลยจ้า
เดี๋ยวกระสุกละแกงเขากระสุกแล้วเนาะเลือดแป้งก็
แกงสุกแล้วเลือดแป้งก็จะแล้วแล้ว
ก็แล้วแล้ว ถ้าอันนี้สุกเลยหนึ่งแล้วก็กินเลย นะนะนะ
มาแซ่บๆนำกันจ้า
มากินข้าวนำกันเด้ออาย จะมีสิ่งใดอันนี้ อืมเฮ็ดหยัง
ข้าวคั่ว
โอ้มันเป็ดละอันเอาข้าวโพดมาใส่บ่
อ่า
นี่นะ
ใส่ข้าวคั่วใส่อัน
ถ้าเขาเฮ็ดอันเลือดแปลงแบเนาะเคยกินบ่เลือดแปลงแบ
เฮ้ออุ่น บ่ได้มาเลือดแปลงแบส
โอ้กินฮอดเลือดแปลงปลาฟ้าก็ ทุกคน
โหดเสมอหนังอ่ะ เกิดมาแล้วนี่ โทรศัพท์ไม่เหลือมือจะลงหลอกดิซ้
เยี่ยมดูทั้งสอง ทั้งสองเยี่ยมดูสิอันนั้นสีแคปเอาหนึ่งสองสาม เออ นะเอ ลองกดเบิ่งดูได้ละบ่พอดีครบ สามนาที
กวดกา
กดการเทคนิค
โอ้เรียบร้อย
เออเดลอยอยู่เด้อเยลลี่เลยเนาะ
อ่าเป็นเยลลี่เลย
สองอัน
นี่
นี่ เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วไปอันนี้แกงเลยทุกคน
โอ้แบบคว่ำถ้วยก็ได้นะได้
จ้า โซโซฝีมือเอง นี่อันนี้ปิ้งเขาเนาะสิตัดอ้าโถ ยิ้มสิงกิ้งริงติงปิง
มาเด้อมาเด้อ
ตัดตัดตรอน
เมียนคีบอ่ะ
แซ่บๆเลยเก็บคลิปเก็บคลิปอะไร คลิปอยู่บนพุ่นผู้สาว ผู้สาวลมแต่ควัน ตัดตอนก่อนมีเจลซีฟู้ดอยู่เด้อล่ะ อย่าทึกมือเด้อสาว อืม แต่บุหัวเอือบสิแซ่บบ่
มันต้องแซ่บอยู่แล้ว
เออนั่นแหละจ้ะ
มันต้องแซ่บอยู่แล้วจ้า
คนก็แซ่บ แต่กินก็แซ่บไปอีก นะ
เอาควัน
เออผู้สาว อยู่ทางหลังนะ ปัน ปันเผาไฟเลย ร้อน เยิ้มๆเลยทุกคนมึงไหมแต่ว่าอาจในกล้องอาจจะดำๆในหนึ่งเด้อทุกคนแต่ว่าตัวจริงมันบ่ได้ดำเนาะ
ใช่ไหม
มันสไหนสะบ่ได้ดำ
เอ๊ะมันดู
ขอซีมได้บ่ บ่ เปิดติโท ขอซีมได้บ่
ของแท้ของแท้
ขอซีมได้บ่
ชิมเลยจ้า
ซีมเลยซีมเลยไหม อืม เกือบเองแซ่บ อือหือ
กินบ่เข้านะ
เหม็นมาแล้ว สามีมีมีไม่ประณีต ไอ้พวก
แซ่บจี๊ดจ๊าด
แซ่บแซ่บแซ่บทุกคน เยี่ยมเยี่ยมเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ่งผู้สาว
อ่าผมจะส่งเครื่องมา
เดี๋ยวจะไปเบิ่งผู้สาวกัน ผู้สาวเฮ็ดหยัง
ปิ้งเป็ดจ้า
มันคือว่ามีไฟอึมลืมอึมลืมแท้
มันไหม้แล้วจ้า
ดำเบิด
เอ้ย มะเร็งถามหาแน่
เอาไฟเอาเอาไฟออก มันมีแต่ต้นเดียวเอาไฟออกเบิด จองแต่สามสี่อัน ตักเอาแล้ว แล้วกลับมากิน มึงแม่ควันเข้าห้อง
ๆมักเยอะใส่ต้นเกลือในที่ใน
คนตัดคือเห็นหน้าอยู่
กำลังต่อสู้กับปิ้งเป็ด
มึงดูถ้วยติดเบิด
อืม เห็นไหม
อ่ะดูนี่ สาธุไหน เอ้ยบ่ได้เอาจาน รีบไปเอาจานตัวนั้น มาทุกคนเดี๋ยวซีซีเป็นคนแรกเนาะ ซีซีเบิ่งว่ามันจะ ได้บ่รสชาติซึ่งว่าอันนี้ก็แกงเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นแกงนะอันนี้ก็จะเป็น ปิ้งอ่ะเริ่มแล้วเราจะลองเบิ่ง จานนี้ก่อนป้าวุ่น
เริ่มเลย
ขออนุญาตเด้อไผกินเออไผ กินบ่ได้หรือว่าไผบ่กินก็ขออภัย
เฮ้ยเงาะ
มาแซ่บๆนำกันเด้ออ้าย มา มักนาวฉ่ำๆ อืม อืม
ปีกเลยเหรอ
มา ค่ะ
อืม
อืม <coughs> ไปโชว์
ใส่ผักอะไร
ที่ไหน
คุณที่กินเลือดเป็นของคุณนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ผักเยอะ
แบบต่อพรุ่งนี้
ๆนี่ใส่มังนาวแล้วเด้อ
หนึ่งสองสาม
อืม
เท่าไหร่
อืม
ปาทิโทกินสามคนทุกคน
อืม
มาเด้อกินน้ำกัน
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
อืม
แซ่บๆนำกันเด้อ อืม
มึงดู
แซ่บ อืม ไม่ อืม
เอาหมดปะมาปะ เยี่ยมดซีมเดี๋ยวเดี๋ยวซิกันมา
มาซิมมาซิม พี่น้องเกิด
แล้ว อากปิ ออนออนสมบัติอากปิ เอาเลย
ลูกโดดลูกโดด
มันถูกคุณ
อะไรอะไร
ฮะ มันให้เราดับไปดู เออเลย ยังไงยังไงชูเบอร์เนาะ ดินหมัดมันหมัดอันตัวน้ำมันตู
ว่าลุยเลยปกติมันยังไง
อ่ะป่วย มันจะเนี่ยคือมากับมาแนวแล้ว
คือประมาณเลย อันนี้จะส้มตำ
เออตรง
ลำเออเลือดแดงเลย เรารวมใจเด็กแดง
น่าแต่องศา กุรุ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  โอ้งงเลย เลือกประสบผมหรือบังเกียน สุดมาดามแพม อร่อยเนาะ โน้สั่ง ซีมแกงก่อนทุกคน บอกเลยมาแล้ว เฮ้ย
กินแบบชิม
ส้ม ขโมยครับ มาได้ เอฟ ซี ทุกคนแซ่บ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 
เยอะมิวมาพี่น้อง
เดี๋ยวจะขอโตกินข้าวก่อนนะทุกคนถ้าคลิปหน้า <coughs> ทุกคนอยากให้เฮ็ดหยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อแล้วก็แก้มบุ๋มก็จะ ทยอยเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆกูแค้น <coughs> อำลา เอฟ ซี ดู ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกับ
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อแล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย